ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีมติให้อดีตสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจำนวนสี่คนคือนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยดำรงตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนางสาวสันสนีนาคพงศ์อดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยดำรงตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายประทวนเขียวฤทธิ์อดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของนายยงยุทธวิชัยดิษฐและนายกฤษศรีฟ้าอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยดำรงตำแหน่งเลขานุการนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ส่วนนโยบายลดภาระค่าครองชีพของประชาชนคณะรัฐมนตรียกเว้นภาษีสำหรับการซื้อรถยนต์คันแรกให้เงินที่ผู้ซื้อรถยนต์คันแรกได้รับคืนภาษีสรรพสามิตและไม่ต้องนำมารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกินคันละ หนึ่งแสน บาทและต้องเป็นรถยนต์คันแรกที่ซื้อระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ซึ่งกำหนดให้เงินได้ที่ได้รับจากรัฐนะครับสำหรับการซื้อรถยนต์คันแรกเป็นเงินได้พึงประเมินที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้ เป็นจำนวนเท่ากับภาษีสรรพสามิตของรถยนต์ที่ซื้อแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับเฉพาะรถยนต์คันแรกนะครับที่ซื้อระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็กำหนดให้ใช้บังคับสำหรับเงินได้พึงประเมินที่ได้รับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ
ด้านแผนการรับมืออุทกภัยในครั้งต่อไปสำหรับนิคมอุตสาหกรรมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาทโดยแบ่งงบประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทให้นิคมอุตสาหกรรม หก แห่งสร้างเขื่อนป้องกันอุทกภัยได้แก่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่านิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมนวนครสวนอุตสาหกรรมบางกระดีและเขตประกอบอุตสาหกรรมโรจนะโดยกำหนดเสร็จสิ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมทั้งนี้งบประมาณที่รัฐบาลออกให้เป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างเขื่อน สองในสาม ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดส่วนนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมดออกหนึ่งส่วน พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งการโดยตรงให้รัฐมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการเยียวยาฟื้นฟูและป้องกันความเสียหายจากอุทกภัยอย่างบูรณาการโดยใช้งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แบ่งเป็น ห้า กลุ่มจังหวัดโดยมีนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายปอประสบสุรสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดูแลทุกจังหวัด
มีบัญชาเพิ่มเติมครับจากนายกรัฐมนตรี ที่จะจัดรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่นะครับเพื่อให้รายงานเข้ามานะครับโดยมีกรอบเงื่อนระยะเวลานะครับว่าเมื่อรัฐมนตรีลงพื้นที่แล้วจะต้องรายงานสรุปผลการลงพื้นที่ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน และจากนั้นนะครับคณะกรรมการที่เกี่ยวเนื่องจะรวบรวมแล้วก็จะส่งให้ที่ประชุมครม.ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน
ส่วนแผนการฟื้นฟูกลุ่มนิติบุคคลและโรงงานที่ประสบเหตุการณ์อุทกภัยในช่วงปลายปีที่แล้ว คณะรัฐมนตรีมีมติยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับเครื่องจักรอุปกรณ์แก่บริษัทที่ได้รับการส่งเสริมและให้นำมาทดแทนเครื่องจักรและอุปกรณ์เดิมที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน สามร้อยแปดสิบ โครงการ มูลค่า เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และยกเว้นอากรศุลกากรในเขตพื้นที่ประสบอุทกภัยในการนำเข้าเครื่องจักรหรือเครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับเครื่องจักรเพื่อทดแทนหรือซ่อมแซมจากความเสียหายอันเนื่องมาจากอุทกภัยวงเงิน สิบ ล้านกว่าบาท